สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมาเรียนรู้วิธีการทำ Dynamic Paint ในโปรแกรม Blender กันนะครับ การทำ Dynamic Paint เนี่ยจะเหมือนเป็นการกำหนดวัตถุหนึ่งเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงจะทำให้เกิดผลลัพธ์ขึ้น ตัวอย่างเช่นเมื่อเอาลูกบอลวิ่งผ่านพื้นผิว ก็จะเกิดลักษณะบางอย่างปรากฏขึ้น เช่น พื้นผิวยุบ หรือว่าพื้นผิวนั้นเป็นน้ำให้เป็นคลื่นได้ เดี๋ยวลองไปดูวิธีทำกันเลย ก่อนอื่นนะครับเราก็สร้างพื้นผิวขึ้นมานะครับ พื้นผิวสี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยมีความละเอียดมากขึ้นนะครับโดยการใช้คำสั่ง subdivision ก็ลองเป็นสักห้าแล้วกัน แล้วก็เลือกแบบ sample นะครับ จากนั้นก็สร้างวัตถุขึ้นมาอีกชิ้นหนึ่ง เป็นวัตถุที่ทำให้มีผลกับแผ่นตัวนี้นะครับ ก็สร้างเป็นทรงกลมแล้วกันนะครับ ก็ย่อลงมานะครับ แล้วก็จับวางเอาไว้อยู่ตรงขอบตรงนี้นะครับ แล้วก็กด Ctrl A เลือก Apply All เซตค่าทุกอย่างให้เป็นปกตินะครับ จากนั้นเราก็มาเลือกทำการ Simulate เลือกที่แผ่นสี่เหลี่ยม แล้วก็เลือกในส่วนของ Physics Property เลือก Dynamic Paint ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น Canvas นะครับ แล้วก็กด Add Canvas จากนั้นนะครับ ในส่วนของทรงกลมตรงนี้นะครับ ก็เลือกเป็น Dynamic Paint เช่นกัน แต่ว่าให้เป็น Brush ตัวนี้นะครับ แล้วก็กด Add Brush นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Material นะครับ ก็กลับมาเลือกที่แผ่นระนาบอีกครั้งนะครับ เลือก Material กด New ในส่วนของ Base Color นะครับ ให้เราเลือกเป็น Attribute แล้วลองดูผลลัพธ์นะครับ นี่ก็จะเป็นสีเขียวแดงแบบนี้นะครับ ในการแสดงผลแบบ Shading นะ แล้วก็มีการใส่ค่านะครับ ให้เรากลับไปที่ Physics Property เลือกที่ Output แล้วก็ Copy ในส่วนของ Paint Map Layer ตรงนี้นะครับ กด Ctrl C Copy ออกมา แล้วจากนั้นนะครับ ในส่วนของตรงท้ายนี้นะครับ บวกแล้วก็กดให้เป็นลบ เอาค่าเมื่อกี้นะครับ มาใส่ใน Material ตรง Attribute แล้วก็ Name ตรงนี้นะครับ ก็กด Ctrl V วางเข้าไป กด Enter นะครับ ลักษณะสีของแผ่นระนาบก็จะเป็นสีออกเทาๆแบบนี้นะครับ จากนั้นตั้งค่าใน Timeline Animation นะครับ ก็เลือก N หนึ่งร้อย เฟรมแล้วกัน ในระหว่างการ test นะครับ เราก็ต้องกด Play Animation ไปด้วยนะครับ ทีนี้เราก็เลือกวัตถุที่เป็น brush นะครับ แล้วก็ลองขยับดู นี่นะฮะ พื้นที่ที่ brush วิ่งเนี่ย ก็จะถูกเพ้นท์ด้วยสีนะครับ ที่เรากำหนดเอาไว้ ผมลองมากำหนด keyframe นะครับ ศูนย์ก็เริ่มจากข้างนอกนะครับ แล้วก็ให้กดปุ่ม Auto Cleaning นะ จากนั้นลากมาที่ ยี่สิบนะให้ตัว brush เข้ามาอยู่ข้างใน วัตถุก็จะวิ่งไปตามที่ผมกำหนด keyframe ไว้นะครับ ในการแสดงผล Dynamic Paint เราสามารถปรับการแสดงผลนอกจากสีตัวนี้เป็นอย่างอื่นได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นลองเลือกเป็น Displace ดูนะครับ วัตถุก็จะถูกยุบไปตามวัตถุที่ Paint แบบนี้นะ ลองใส่สีให้เห็นชัดๆนะ นี่ลองเป็นสีฟ้าดูนะครับ วัตถุก็จะถูกยุบลงไปแบบนี้นะครับ แต่ว่า Polygon เนี่ยยังหยาบอยู่นะ ก็ต้องเพิ่มความละเอียดขึ้น โดยการเพิ่มไปที่ Modify แล้ว Subdivision Surface จับขึ้นไปด้านบน แล้วก็ลองเพิ่มความละเอียดสักสี่ดูนี่นะครับ การแสดงผลก็จะละเอียดขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราเลือกให้เป็นแบบเวฟ เวลาวัตถุผ่านเนี่ย ก็จะแสดงผลเหมือนคลื่นน้ำเลยนะครับ แบบนี้ แล้วก็จบไปนะครับสำหรับการใช้งาน Dynamic Paint สำหรับวิธีการใช้แล้วก็เวิร์กช็อปอย่างง่ายๆนะครับ ก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ลากันไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ